สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายน่ารักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง โปรยทานแบบง่ายของเราวันนี้นะคะ เป็นรูปทรงดอกไม้สี่แฉกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดตรงปลายให้สวยน่ารักนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นตาระฆังเป็นเบอร์2ค่ะ เราจะใช้เป็นกากเพชรสีชมพูอมม่วงๆนะคะ ด้านหลังจะเหนียวๆหน่อย ด้านหน้าจะเป็นกากเพชรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะตัดออกมา4เส้น ความยาวอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะคะ เตรียมกรรไกรเหรียญบาทแล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเราค่ะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง4เส้นนะคะ มาตัดปลายให้แหลมทั้ง2ด้านเลย เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ จากนั้นก็จะทำการรวบริบบิ้นมาให้เท่าๆกันแบบนี้ ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่มีกากเพชร เดี๋ยวเราจะหันไปอีกด้านหนึ่งและเอาปลายด้านหนึ่งนะคะ ทบไปอีกปลายด้านหนึ่งแบบนี้ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้ว ตรงนี้เราก็บีบให้เป็นรอยเลย ก็จะเป็นการแบ่งครึ่งนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำฐานสีกันโดยหยิบริบบิ้นออกมา2เส้นก่อน นี่นะคะ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่1และเส้นนี้เป็นเส้นที่2ค่ะ เราจะเอาเส้นที่2นี้คล้องที่เส้นที่1แบบนี้ ต่อไปเส้นที่3นะคะ จะมาคล้องข้างล่างเส้นที่2และเส้นที่4ค่ะ จะนำมาลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่1นี่นะคะ จากนั้นก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่3ที่อยู่ด้านนอกให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่4แบบนี้ จากนั้นก็ดันริบบิ้นเข้าไปนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน4เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทที่เตรียมมาไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นก็จะเป็นคู่ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ริบบิ้นแค่เส้นเดียวจะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เส้นเดียวเท่านั้นนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ ต่อไปเส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนี้พับขึ้นข้างบนค่ะ และเส้นซ้ายมือจะนำมาลอดช่องนี้ค่ะ เป็นการล็อกริบบิ้น เนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ พอดึงกระชับเรียบร้อย เราก็จะหันริบบิ้นนะคะไปอีกด้านหนึ่งค่ะ พอหันมาด้านนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้น เห็นไหมคะ สั้นๆอย่างนี้ทั้ง4ด้านค่ะ เราก็จะนำมาลอดตามช่องนี้นะคะ ตรงกลางเป็นการเก็บริบบิ้นอีกรอบ จะใช้เส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ โค้งมาเสียบเข้าไปในช่อง ทีนี้ดึงค่ะ ตรงนี้ก็บีบให้เป็นรอยเลย เหมือนเดิมค่ะ ใช้เส้นที่2คือเส้นสั้นนะคะ เสียบเข้าไปในช่อง เดี๋ยวเราจะเก็บริบบิ้นแบบนี้ไปทั้ง4ด้านค่ะ พอทำครบทั้ง4เส้นดึงให้กระชับเรียบร้อยก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้นะคะ จะเริ่มต้นทำเกสรกัน จะเริ่มจากเส้นด้านบนค่ะ โค้งริบบิ้นมาและพลิกปลายไปด้านซ้ายมือแบบนี้นะคะ ใช้ปลายของเขาเสียบเข้ากับช่องตรงกลางนี้ นี่ค่ะ เสียบไป เส้นอาจจะเล็กนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ถนัด หน่อยๆพอได้แล้วดึงค่ะ ก็จะได้เป็นเกสรแบบนี้นะคะ ต่อไปหันไปเส้นที่2เราก็จะใช้เส้นทางขวามือบนนะคะ เหมือนเดิมพลิกปลายริบบิ้นไปด้านซ้ายมือ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4กลีบค่ะ พอเราทำครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงตรงกลางให้สวยเท่าๆกันค่ะ ใครชอบพองก็ทำให้พองนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเก็บ ตัวริบบิ้นด้านข้างกันค่ะ หันมาด้านหลังแล้วก็เก็บริบบิ้นเส้นที่ยาวไปตามช่องเลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็หันมาด้านหน้า เดี๋ยวเราจะทำกลีบบานล้อมรอบค่ะ แทนที่เราจะตัดริบบิ้นออกนะคะ เราก็มาทำ ปลายโค้งแบบนี้ นี่นะคะ ตัดปลายโค้งทั้งสองด้านให้ได้เป็นกลีบแหลม นี่ค่ะ จะได้เป็นกลีบแบบนี้ ตัวโปรยทานของเราแบบนี้ก็จะมีกลีบขึ้นมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งสวยงาม นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ เราก็จะได้โปรยทานที่สวยงามน่ารักมากๆเลย เป็นดอกไม้สีแฉกนะคะ มีเกสรแล้วก็มีกลีบบานด้านบน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ